คลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า SSR ใบที่ สอง ของผมจะได้เป็นใบไหนลุ้นพร้อมกันเลยครับ นี้เราจะได้ SSR หรือเปล่านะครับ ลุ้นกันกับ สองที่ หนึ่ง ครับ แบบนี้ก็ธรรมดาสิครับ ใบนี้ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ ธรรมดาครับ และยังคงธรรมดา ธรรมดาครับ หกสอง เปิดเลยนะครับ มาครับ ครับ เอาละครับ ดูด้านล่างครับ เบอร์อะไร เบอร์หกลุ้นพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม